การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแบบพลิกขั้วทำให้สมการการเมืองก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ภายใต้คำถามมากมายนะคะ ได้เห็นภาพของพรรคประชาชนโหวตหนุนนายกของคนจากภูมิใจไทย ได้เห็นภาพของพรรคเพื่อไทยกลายไปเป็นฝ่ายค้านคำถามคาใจเยอะมาก จะอยู่นานแค่ไหน สี่ เดือนนับจากนี้ไปจนถึงวันยุบสภามีนัยยะอะไรซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า จำเป็นที่จะต้องเคลียร์กันค่ะคุณผู้ชม เคลียร์กันนะคะ กับบุคคลที่ณวันนี้ถือว่าเป็นมือขวาของท่านนายก เดินเคียงคู่กันตลอดนะคะ คุณสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ คุณโต้งแห่งภูมิใจไทย ตอบทุกคำถามคาใจ รวมไปถึงแผนการหลังจากนี้ในอนาคตของพรรคภูมิใจไทยด้วยวิเคราะห์คู่ขนานกันไปค่ะกับนักวิเคราะห์การเมือง ดรแดนแคนดู อาจารย์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ เจ้าของ ไอ เอฟ ดี Poll ที่คุณผู้ชมฮือฮากันไปก่อนหน้านี้กับผลโพลของเขานะคะ ทิศทางการเมืองหลังจากนี้น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง ให้คุณผู้ชมติดตามในขอเวลานอกค่ะณวันนี้มันก็ถือว่าเรานับถอยหลัง สี่ เดือนของเราแล้วเนาะ
อืม
แล้วข้อผูกพันระหว่าง เอ็ม โอ เอ ต่างๆ มันเป็นอุปสรรคของการทำงานเราไหมคะ
ก็ คิดว่าไม่ไม่นะครับสำหรับ เอ็ม โอ เอ เนี่ยเราคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ มันเป็น ข้อตกลง ที่เราตั้งใจจะทำตั้งแต่วันแรกแล้ว นะครับอย่างในยกตัวอย่างเนาะอย่างในการประชุมพรรคเนี่ยที่ผ่านมา ในจอในที่ประชุมพรรคอะ
ค่ะ
เรา เขียนไว้เลยนะว่าเหลืออีกกี่วัน
ฮะ
จะยุบสภา
คือนับถอยหลังเลยเหรอคะ
นับถอยหลังทุกวัน
คือเราสามารถที่จะฟันธงได้เลยไหมคะว่าเราจะมีการทำประชามติครั้งแรกพร้อมกับการเลือกตั้งทำได้แน่ล้านเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย
ทำได้แน่ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
โอ้โห นี่สัญญาประชาคมเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
นิดนึงค่ะ ในช่วงเวลาของการประชามติกับชุดแนวความคิดที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ประชาชนได้ตอบคำถามว่าอยากยกเลิก เอ็ม โอ ยู หรือเปล่า
อืม
ตรงนี้มีเปลี่ยนใจมีรู้สึกมีอยากจะกลับไปพิจารณาบ้างไหม เพราะว่าเสียงวิจารณ์มาอย่างนี้ว่าประชาชนควรจะรู้รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกัน เพราะมันคือเรื่องอ่อนไหวอะคุณโต้ง
จากรัฐบาลชุดที่แล้ว เราขอตั้งกรรมาธิการให้ยกเลิก รัฐบาลชุดที่แล้วบอกว่าอย่าพึ่งเลย
อ่า
ศึกษากันก่อน ใช่ไหมครับศึกษากันก่อนว่าดีเสียเป็นยังไงเพราะกระทั่งกรรมาธิการเนี่ยนักวิชาการก็ทะเลาะกัน
อืม
ไม่จบแล้วคำถามคือเรื่องที่ทะเลาะกันไม่จบ สุดท้ายจะต้องทำยังไง ก็ต้องโหวต
ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
เออเรื่องที่ทะเลาะกันไม่จบสุดท้ายก็ต้องโหวตและเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ก็เป็นเรื่องแบบนั้นแหละครับ ฉะนั้นหน้าที่ของกรรมาธิการ คือหาข้อดี ของการคงไว้ หาข้อดีของการยกเลิก และก็ทางออก การ การจะแก้รัฐธรรมนูญ การทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ ต้องมีการรณรงค์ ต้องมีการไปทำความเข้าใจกับประชาชนเช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกันนะ ฉะนั้นก็ไปพร้อมกันเลย
อืม
ทำรณรงค์ทำแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมเพราะว่าวันนี้คนพูดว่า ทำรัฐธรรมนูญใหม่ คำถามคือประชาชนรู้รายละเอียดไหม
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
อืม
ประชาชนก็ไม่รู้ฉะนั้นก็ต้องไปรณรงค์
อืม
ทำความเข้าใจ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ อ่าเรารู้แหละว่ายกเลิกแต่ประชาชนรู้รายรู้รายละเอียดไหม
ไม่รู้
ก็ไม่รู้ก็ต้องไปรณรงค์
ค่ะ อืม
เรื่องนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องใหม่ที่ ตอนที่เราเป็นฝ่ายค้านเราเรียกร้องให้รัฐบาล ยกเลิก รัฐบาลก็บอกว่ายกเลิกไม่ได้เพราะเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
ถูกไหมครับ อันนั้นคือเราใช้สิทธิ์ของเรา เพราะ เราเชื่อว่าแนวคิดของเราเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับกับจังหวัดชายแดน วันนี้เราก็ยังยืนยันว่าเราเชื่อเช่นนั้น
อืม
แต่ในฝ่ายปฏิบัติการเขายังมีข้อท้วงติงคือมันยังไม่ได้ข้อสรุป ผมถามนะ อดีตรัฐมนตรี ต่างประเทศ
ค่ะ
ของรัฐบาลที่แล้วอ่ะ
อ่ะคุณมาริศเหรอ
อืมใช่ไหมเขาออกข่าวมาเมื่อวัน
อืม
เมื่อวันพฤหัสป่ะ ตอนที่เขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอ่ะ เขาบอกไม่ยกเลิก ใช่ไหมแต่พอเขาเป็นออกมาจากรัฐมนตรีเขาบอกว่า ยกเลิกเลย
อ่า
อ่ายกเลิกได้ใช่ไหมครับอ่ามันคืออะไรอย่างที่บอกแหละครับว่าเรื่องที่ยังยังถกเถียงกันเนี่ยไม่ไม่สิ้นสุดนะครับเราก็ต้องเอาข้อมูล เอาข้อมูลไปนำสู่ประชาชน แล้วสุดท้ายก็ต้องใช้วิธีโหวต
อืม
เพื่อตัดสินว่าประชาชนเห็นว่าอย่างไร ซึ่งวันนี้ ไม่รู้นะครับไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนอยากยกเลิกกับคนไม่อยากยกเลิกใครมีมากกว่ากัน
อืม
อืม
แต่สุดท้ายมันก็ต้องไปจบที่สภาอีกทีหนึ่งด้วยไหมคะ
ก็อันนี้ก็จริงๆจริงๆเป็นอำนาจบริหาร
อืม
แต่อย่างน้อยๆเนี่ย การทำประชามติเนี่ยก็ถือเป็นสัญญาประชาคมนะ
ลินสรุปอีกทีว่าการจะทำประชามติเพื่อยกเลิกหรือไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไม่ถอย
ไม่ถอยครับ
เกิดขึ้นแน่
เกิดขึ้นแน่ครับ
อืม
ถ้าดูดได้สสดีๆ แล้วทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ก็ภูมิใจถูกต้องแล้วครับเขาพูดถูก
บ้านใหญ่เนี่ยโดนสีน้ำเงินดูดไปหมดแล้ว
ก็ต้องดูดไปทำตามตามเพลงเพราะตอนนี้สสส่วนใหญ่เป็นตลาดสส
อืม
เขาย่อมต้องอยากรอด
ค่ะ
ชนะเลือกตั้งทางการเมืองเขาไม่อยากแพ้เป็นสสถ้าหมดหมดไม่ไม่ชนะนะหมดราคาเดินเข้าพรรคใดก็ตามเนี่ยนะเป็น
ใช่ อืม
เป็นเป็น สัตว์สี่เท้าที่ไม่มีที่พึงประสงค์ในสายตาคน
โอ
ดังนั้นคุณต้องชนะอย่างเดียวเพราะคุณอยู่ในเกมตลาด
้ อืม
การเมือง คุณยังไงก็ต้องชนะและการชนะของคุณต้องทำไงคุณก็ต้องอยู่กับฝั่งที่เขา สามารถเอาสัมภกำลังมาให้คุณและประชาชนที่เลือกคุณมาเขาต้องการอะไรคุณก็ต้องสามารถบัเกตประเคนสิ่งเหล่านั้นให้
อืม
ฉะนั้นคุณต้องไปอยู่กับบ้านที่เขาใจถึงพึ่งได้ ทรัพยากรไม่จำกัดอำนาจรัฐอยู่ฝ่ายตนสีน้ำเงินเวลานี้ได้อำนาจรัฐได้เปรียบ เป็นรัฐกี่เดือนก็ตามสี่เดือนหรือน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นนิดนึง ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าเป็นรัฐบาลเตรียมเลือกตั้งไม่ใช่รัฐบาลแก้ปัญหาชาติเอาพูดกันตรงก็ไม่ใช่เขาไม่อยากแก้แก้ไม่ได้ไม่มีทางแก้ได้ใครจะแก้ได้เอาคนที่ดูดีมามาวางเล็กๆน้อยๆเป็นเทคโนแครตเป็นนักบริหารก็เพื่อเพื่อเอามาเสียสละเพื่อประดับพรรคให้ภาพดี
ค่ะ อืม
เทวดาที่ไหนจะทำได้ในการแก้ปัญหาสี่เดือน
มาฟื้นคะแนนนิยมให้ตัวเองเร่งหาฐานเสียงในเชิงการเมือง
ใช่ มามาประดับพรรค เป็นประดับพรรคเพื่อให้พรรคมีมีมีภาพลักษณ์ที่ดีเป็น
ค่ะ
impression แรกมาถึงประดับไว้บางคนเสร็จแล้วก็ค่อยเอาแบบเดิมๆที่ไปแบ่งโควต้ามามาใส่เพื่ออะไรครับเป็นรัฐบาลเตรียมการเลือกตั้งเพื่อวางสัมภกำลังทั้งกำลังข้าราชการให้อยู่ในในลู่ตามที่ตัวเองจะได้เปรียบวางทรัพยากรให้ให้เหมาะสมวางภาพให้พอดูดูไหว
อ๋อ
วางทุกสิ่งเพื่อการเลือกตั้งเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเพื่อจะ
อา
ที่จะทำการเปลี่ยนแปลง
โอ้โฮอาจารย์
ใช่ไหมเมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็คิดว่า
เออ ค่ะ
พรรคสีน้ำเงินได้เปรียบเวลานี้ ภูมิใจไทย คงขึ้นนิดหนึ่งถ้าเผื่อจะสามารถระดมสรรพกำลังเพื่อจะทำให้บ้านใหญ่อยู่กับตัวเองได้เยอะและและรู้จักสร้างกระแสไม่พลาดเลย
ค่ะ
อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งแต่ผมว่าเพิ่มเพิ่มขึ้นได้จำนวนหนึ่งไม่ไม่แน่ว่าจะเป็นที่หนึ่งภูมิใจไทย
อืม
พยายามจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคสีแดงตอนนี้หลายเดือนเป็นปีแล้วผมก็พูดว่ามันเป็นการสู้กันระหว่างแดงกับน้ำเงินถ้าเกิดจะเป็นฝั่งที่จะจะเป็นรัฐบาลพรรคประชาชนไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับจะเป็นพรรคใหญ่ที่สุดแต่ว่าไม่ใช่พรรคส่วนใหญ่ไม่ใช่เกินครึ่งเป็นพรรคเป็นพรรคที่ใหญ่สุดเป็นไปได้ถ้าทำทรงให้ถูกตอนนี้ชักไม่แน่แต่ภูมิใจไทยจะใหญ่กว่าเพื่อไทยไหมมีโอกาส
ค่ะ อ๋อ
เพื่อไทยน่าจะเล็กลงภูมิใจไทยน่าจะใหญ่ขึ้น
คือ ถ้าเทียบน้ำเงินแดงอะ ภูมิใจไทยอาจจะใหญ่กว่าแดงได้
ใหญ่กว่าแดงแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะใหญ่กว่าสีสีส้มมันอยู่ที่สีส้มทำตัวไงจากวันนี้ถึงวันนั้น
อืม ค่ะ
อาจจะใหญ่กว่าสีส้มหรืออาจจะไม่ใหญ่กว่า
อืม
แต่ก็จะมีพรรคใหญ่ๆอยู่เนี่ยก็คือพรรคพรรคน้ำเงินพรรคแดงพรรคส้ม
ค่ะ อา
และพรรคใหม่จะเป็นตัวแปรว่าพรรคใหม่ที่ทรงคุณภาพนะไม่ใช่พรรคใหม่แบบที่เห็น ที่เห็นเนี่ยไม่พอ
ที่เห็นคืออันไหนคะ?
ก็เห็นมันหมดแล้ว สามสี่ พรรคที่พยายามจะประกาศมาเนี่ย
<chuckles> อ๋อ ที่เกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ?
มา ที่ที่พยายามประกาศตัวอยู่เนี่ยผมดูทรงจากประสบการณ์และรู้จักคนเยอะและนั่งชั่งน้ำหนักในใจแบบแบบไม่ได้คิดร้ายนะเอาใจช่วย
อืม อืม
ผมคิดว่าไม่มีทาง ทรงไม่พอ
ค่ะ
และเป็นการวางน้ำหนักยังไม่ไม่ไม่เหมาะสมในการที่จะทำได้พรรคเก่าที่มีอยู่ก็ระเนระนาดพรรคใหม่ก็ยังไม่เข้าที่กระดานถ้ามีเท่านี้สามพรรค
อืม
จะสู้กัน นะครับก็จะอยู่ในวังวนการต่อสู้เหมือนเดิมแต่ถ้ามีพรรคใหม่ในในกระดานที่
อืม
ที่น่าจะถูกขอร้องให้มา ในที่สุด ผมว่าคนที่ห่วงใยบ้านเมืองจะไปจะไปทำการนี้ถ้าเผื่อเขาเขาเขาทำแบบเป็นรูปธรรมและไม่คิดเพ้อเจ้อในในไม่มีรายละเอียดผมว่าจะกระดานจะเปลี่ยน
อืม
พรรคใหม่จะเป็นพรรคใหญ่สุดถ้าเป็นพรรคที่ทรงคุณภาพ
ใหญ่เลยเหรอคะ?
ผมว่าจะใหญ่กว่าถ้าเป็นพรรคทรงคุณภาพแต่ถ้าไม่ก็จะเป็นพรรคอ่าเป็นพรรคอะไรประกอบร่าง
อา
เป็นพรรคเล็กๆและการเมืองจะมืออยู่ในที่เดิมมันอยู่ที่พรรคใหม่จะยอมมาไหม
เป็นตัวแปร อันนี้
มาคือเสียสละครั้งใหญ่
นี่คือหัวใจเลยใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าอันนี้
มาไหมและใครด้วยนะในนั้นใช่ไหมคะ?
ถูกต้อง ถูกต้องซึ่งมันไม่ใช่หมูเป็นเรื่องที่ต้องมีต้องต้องทำอย่างสุขุมคำเรียภาพอย่าว่าตามกระแสอย่างเดียวว่าตามเนื้อแท้บวกกระแสคือต้องสนใจกระแสแต่ต้องสนใจเนื้อแท้ผมคิดว่ากระดานการเมืองมันจะพาไปตรงนี้และมันจะมี
อืม อืม อืม
มีการขับเคลื่อนให้เกิดเกิดสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้มากแต่มันเป็นการบังคับใจไม่ได้ คนจะมาแบบในทรงที่แบบนี้ที่จะเป็นแกนนำจะตั้งรัฐบาลที่เป็นพรรคใหม่เนี่ย ต้องครบเครื่องพอประมาณมิฉะนั้นไม่มีทาง
โอ้โฮอาจารย์ ยากมากถึงที่สุดเลยนะคะ
ยากครับ ยากครับงมเข็มในมหาสมุทรและเจอ
ที่จะสมัยแรกแล้วได้ โอ้โฮ
ใช่และเจอเข็มเข็มจะยอมให้เป็นเข็มไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมบอกว่ากระดานต้องถูกต้องพรรคใหม่มาเนี่ยจะต้องไปประกอบร่างเป็นพรรคที่เข้าใจการเมืองอย่างดี และสามารถได้กระแส คล้ายๆพรรคประชาชนหรือมากกว่าพรรคประชาชน
อื้อฮือ
และต้องและจะต้องสามารถบริหารพวก ที่ลายคลามแล้วกันนะทางบ้านใหญ่ได้ด้วยเพื่อจะสามารถจัดระเบียบให้อยู่กับที่ที่ไม่ทำให้บ้านเมืองเสียหายแต่เข้าใจความสมจริงของการเมืองผมกำลังจะชวนเพื่อนมากินข้าวคุยกันแบบคนห่วงใยบ้านเมืองผมตั้งชื่อหัวข้อที่จะพูดว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ช่องหมารอด
ฮะ <chuckles>
ที่ การเมืองที่สมจริง
อื้อฮือ
มันมีแค่ช่องเล็กๆให้หมารอด
จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจที่ต้องเข้ามาแก้ไขความเสียหายของประเทศที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลที่แล้วมาครับ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกค่ะ คือพยายามจะเคลียร์ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้หมดเนาะ
โอเคไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
ภูมิใจไทยเนี่ยใช้สูตร สี่บวกสี่ หรือเปล่า คืออยู่ก่อนยุบสภา สี่ เดือน เพื่อที่จะไปเป็นรัฐบาลอีก สี่ ปี
ทุกคนมีสิทธิ์มีฝันนะ ทุกคนมีสิทธิ์มีฝันนะครับ
ซึ่งธรรมดาเข้าใจว่านักการเมืองคนอื่นก็ฝันแบบนี้
ใช่ ทุกคนมีสิทธิ์มีฝัน
เออ
คือทุกคนก็หวัง อย่างบางพรรคก็หวังว่า จะ ยกเครื่องใหม่แล้วจะกลับมาได้
ถ้าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ไปนานแล้วค่ะ
<chuckles>
ใช่ไหมเอออย่า
หมายถึงไหน
ฮะก็แล้วแต่ไง
แหม ก็ใช้คำว่ายกเครื่องก็ชัดแล้วเนาะ
เออบางบางพรรคก็บอกว่าอายกเครื่องใหม่ก็จะกลับมาได้
เออ
บางพรรคเขาก็คิดว่าอ้าวถ้ายุบสภาวันนี้
ค่ะ
เออฉันชนะแน่ใช่ไหมครับแต่ความคิดของเราอ่ะคือถ้าเราทำวันนี้ให้ดี ครั้งหน้าเรามีโอกาส
อืม
อืมคือฉะนั้นแล้วแต่ครับใครจะบอกว่าสี่บวกสี่หรือจะสี่บวกแปดก็ได้
โอ้โฮ เดี๋ยวเดี๋ยวสี่บวกแปดจะเป็นนายกเกินนะคะ
ใช่ไหมครับเพราะเอาไม่แน่ไงถ้าถ้าเกิดเป็นสี่บวกแปดได้เนี่ยเราอาจจะโอ้โหใหญ่มากแคนดิเดตนายกอาจจะมี
เออ เออ
สองสาม คนก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ทุกคนมีฝันน่ะ
<chuckles>
แต่ แต่ถ้าเชื่อว่าสี่บวกสี่นะครับ อันนั้นคือถ้าเกิดคนฟังแล้วฟังในทัศนคติที่เปิดนะ ทัศนคติที่เปิด ก็จะรู้ถึงความตั้งใจ ที่สี่เดือนนี้เราจะทำให้ดี
อืม
อย่างน้อยๆนะ ถึงมันจะไม่เป็นสี่บวกสี่นะครับแต่อย่างน้อยๆสี่แรกเนี่ยสี่เดือนแรกเนี่ย มันจะดีแน่
อืม
อืม
ไอ้คำว่าดีหรือไม่ดีก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกค่ะ โอ้โห นโยบายประชานิยมมากเลยอะ แล้วก็เป็นของที่มันเคยมีอยู่แล้วอะเหมือนแบบตัดแปะหรือเปล่าแบบเนี้ย
อืม อืม
เราเราจะอธิบายยังไง <chuckles>
อ่ะ ก็ นโยบายนโยบายของเราเนี่ยคงไม่ใช่ประชานิยมนะครับเพราะว่า เรา เราไม่ได้เน้น เน้นแจก แต่เราเน้นมีส่วนร่วม
อืม
นะครับอย่างเช่นนโยบายเรื่อง คนละครึ่ง plus เนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยคุณไปเอานโยบายเก่า ของคนอื่นมาใช้นะครับ ก็สุดแท้แต่จะว่า แต่ว่าความตั้งใจของเราคือนโยบายไหนที่เป็นประโยชน์เนี่ย คนที่ได้ประโยชน์คือใคร ผมเชื่อว่าคนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่แค่พรรคการเมืองนะ คนที่เป็นคนที่ได้ประโยชน์คือประชาชน ที่เขาได้รับผลของนโยบายนั้น บางพรรคเนี่ยอาจจะไปติดกับคำที่บอกว่า ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากทำเพราะมันเป็นผลงานของเธอ ใช่ไหมครับก็ทำให้คนเสียโอกาสคือใคร
อืม
คือประชาชน
ประชาชน อืม
และประชาชนก็เป็นคนพูดเองว่าทำไมไม่ทำ
อ่า
แบบแต่ก่อนที่เขาทำอันไหนดีคือ
อันไหนที่มันดีอะเนาะ
คือพูดได้ไหมรายการ
พูดได้สิคะ
ออนไลน์ไหมพูดได้ไหมแบบพูดคำแรงๆหน่อยได้ไหม
พูดมาเลยค่ะ
ไม่แบบไม่ต้อง
ออกทีวีได้ละค่ะ พูดมาเลยค่ะ
โอเคไม่ต้องดัดจริต
ไม่ต้อง ไม่ต้องเออ
เออไม่ต้องดัดจริตคืออันไหนดีก็ทำใช่ไหมคือไม่ต้องไปแบบคอยไปประดิษฐ์อ่ะคือมันเหนื่อยมากนะครับเวลาที่
เออ
เจอนักการเมืองอ่ะ เราก็ต้องแบบไปคอย ประดิษฐ์ไปบิดไปอะไรอย่างเงี้ย
แบบวาทกรรมสร้างขึ้นมา
ใช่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 คือ
เออ
มันควรจะ ตรงไปตรงมา
อืม
คืออยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ให้เหตุผลไปใช่ไหมครับ การเติมเสียงหลายคนก็บอกว่าโอ้ หลั่งไหลเข้ามาเยอะเหลือเกินเสียงจะเกิน สองร้อยแล้วมั้งอ่า
ภูมิใจดูดอะนะ
อ่า
Can I say welcome all?
เออ
คือคือจริงๆเนี่ยก็ถ้าดูดีๆนะครับคนที่มาอยู่กับเราที่แสดงเจตจำนงว่าจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือ ก็เป็นพรรคที่ สนับสนุนตั้งแต่ตอน เรื่องนายกนะ เราไม่ได้ไปไปบอกว่าฝั่งตรงกันข้าม
อ๋อ ใช่ ๆ ไม่เกินไปอืม
มา ไม่มีแล้วเราก็บอกเลยว่าความความตั้งใจของท่านนายกนะครับคือทำให้เห็นเลยว่าเราไม่ได้อยากจะเพิ่มเสียง แต่มันธรรมดาครับว่าวันนี้เขาคิดว่า เราพอพอท่านนายกเริ่มบริหารงานมาหนึ่งสัปดาห์ ก็ ก็ต้องยอมรับว่ามีเสียงชื่นชม ขึ้นมาเยอะหลังจากที่ได้มีโอกาสรับบทนำ จากที่ท่านนายกอนุทินไม่เคยได้รับบทนำมาเลยพอเราได้ทำบทนำเนี่ยท่านนายกก็ต้องก็ต้องบอกว่าฟังจากเสียงสังคมทำได้ดี จากรัฐมนตรีคนนอกที่กระแสสังคมเขาก็ค่อนข้างชื่นชม นะครับมันก็ธรรมดาที่คนอยากจะมาร่วมงานด้วยแต่การจะมาเขาก็บอกว่าจะมาในสมัยหน้า นะครับหลังจากก็คือการเลือกตั้งครั้งหน้า
สิ่งที่เป็นอยู่ณวันนี้เนี่ยคือปมกรณีเขากระโดงกับฮั้วสวฝากฝั่งสีน้ำเงินอาจารย์อ่านเกมว่าเขาพยายามจะให้มันลงเอยแบบไหนคะคือใช้จังหวะเวลานี้เคลียร์ตัวเองให้พ้นเลยไหม
โอ้ผมคิดว่าไม่ไม่กล้าถึงขนาดนั้น
อืม
มันจะมันจะล้ำเส้นความรู้สึกมากไป
อ๋อ
ผมคิดว่าจะใช้วิธีทางกฎหมาย
ค่ะ
เขากระโดงผมว่าจะใช้วิธีนี้ว่าอ้าวศาลเคยพิพากษาเป็นเรื่องเป็นพื้นผืนเจาะจงไม่ใช่ทั้งผืน
อืม สู้ยื้อ
อ่ายื้อหรือสู้กันต่อไปบอกให้ฟ้องเจาะจงดิ
อืม อา
อ่าฟ้องเจาะจงก็ยืดเวลาไปอีกพักยาวเยอะยาวเลยนะพอฟ้องเจาะจงได้ใช่ไหมเขาบอกผมไม่ได้ขัดขืนคำสั่งศาลเข้าใจผิดก็มันไม่ชัด
อืม
<laughs> มันไม่ชัด
อืม
ไอ้ตีขลุมภาพรวมนี่มันไม่ชัดเกินพอคนก็บอกโอ้โหมันชัดเหลือเหลือจะชัดก็บอกไม่ชัดมันก็เป็นเรื่องก็ไปฟ้องก็ยืดยืดในศาลได้
อ๋ออันนี้คือยืด
ยืดในศาลได้เสร็จแล้วในที่สุดผมดูถ้าเป็นเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยจะต้องทำไงก็ต้องบอกว่าเอ้าตกลงแล้วก็คนเข้าไปตั้งเป็นจำนวนมหาศาลกี่ร้อยหลังคาเรือนเอางี้ดีไหมไหนๆประชาชนเข้าไปแล้วก็ให้เช่ากันแล้วกัน
ค่ะ อ๋อ
ในที่สุดมันจะลงเอยระยะยาวประมาณว่าเอาละพอแพ้ในศาลในที่สุดสมมติ
อืม
แล้วก็แม้อ้างสิทธิ์กันเต็มที่สมมติกะชนะเต็มที่พอแพ้ก็จะใช้วิธีการบอกว่างั้นก็หาวิธีใช้อำนาจ ที่สมเหตุสมผลของความเป็นอำนาจรัฐเจรจาต่อรองโดยใช้คนอื่นเป็นคนทำก็ได้บอกว่าเอางี้แล้วก็เช่ากันแล้วกัน
อันนี้อีกพรรคใหญ่ๆใหญ่เลย
นะ อันนี้พักใหญ่เลยเรื่องนี้ก็จะถูกถ้าจะช่วยนะก็ต้องดีดไปให้ยาวออกไปแล้วดีดดีดยาวออกไปหัวสวนี่ก็ดีดให้ยาวไปเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ้าวไม่ต้องตัดจบเลยเหรอคะตัดจบเร็วกว่านะคะ
ถ้า ถ้าถ้าเบื่อยืดได้ก็ต้องถ้าก็ต้องหาวิธี หาวิธียืดหาวิธียืดก็มีวิธีเยอะแยะไปหมดนะมีวิธีกลเกมทางทางทางกฎหมายมีวิธีหมดถ้าจะยืดแต่ถ้าจะถ้ามีอีกฝ่ายหนึ่งจะดึงให้เร็วขึ้นก็ดึงได้
อืม อืม
มันได้หมดอ่ะ ก็ไม่เห็นเลยเขากระโดงพอพอเพื่อไทยมาก็โอ้โหเร่งเครื่อง
อืม อืม
ใช่ไหม ดี เอส ไอ ของเพื่อไทยก็ที่ที่เพื่อไทยคุม ดี เอส ไอ อยู่ก็เร่งเครื่อง
ค่ะ
พอมาถึงจุดนี้ก็ ก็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 คลายคันเร่งมันก็เป็นธรรมดาซึ่งการเมืองเขาดูกันเป็นช็อตๆไม่ใช่รายวันรายเดือนไม่
อา อืม
รายวันรายเดือนเขาไม่ได้ดูเป็นรายหลายปี
อืม
เพราะนั้นก็คือเอาเปรียบกันไปชั่วคราวแล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หารูหารูมุดในสิ่งที่เกิดขึ้นงั้นตอนนี้สีน้ำเงินก็เล่นเกมนี้เล่นเกมอะไรครับเล่นเกมดึงดึงกำลังสัมภกำลังเข้าพรรคให้มากที่สุด
อันนี้มันสำคัญกับเขาที่สุด ณ เวลานี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะภาพของเขาคือ
อืม
ผู้มีบารมียิ่งใหญ่ในบ้านใหญ่ ตอนนี้บ้านใหญ่ทั้งหมดจะจะต้องมาร่วมตัวไหมอ่าเพราะนี่คือโอกาสดีสุด
อืม
ที่จะไปอยู่กับผู้ชนะใครอยากเป็นเป็นใหญ่ใครอยากเป็นรัฐมนตรีก็ควรมาอยู่บ้านที่มีบารมีฉะนั้นโอกาสสูงสุดดังนั้น
อา ค่ะ
ทุกทุกสีก็จะเสียกำลังคนไปบางระดับไม่ว่าสีสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นสีสีแดงนะครับ
อา หั่นเนื้อตัวเองออกบ้างมา
แล้วก็พรรคที่ระเนระนาดไปแล้วพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก็จะต้องถูกกระจายไปอยู่ที่ต่างๆแล้วแต่ใครสมัครใจจะได้ประโยชน์ที่ไหน
อืม ค่ะ อืม
ก็คือเป็นพรรคเฉพาะกิจ
อืม ค่ะ
คงจะคงจะลำบาก พรรคพลังประชารัฐอาจจะอยากฮึดสู้เพื่อศักดิ์ศรีอีกหน่อยนึง เพราะอีกหน่อยนึงแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีโอกาสมากผมคิดว่า
อืมไม่ไหว อืม ค่ะ
อาจฮึดสู้เพื่อศักดิ์ศรีอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติผมก็นึกไม่ออกว่า
อืม
เมื่อจะจะไปยังไง
อืม
จะไปยังไงต่อนะครับมันก็ก็ต้อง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 คิดกันให้ดีๆว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
ทั้งหมดกระดานมันก็มีเท่านี้แหละประเทศไทยมันก็
จริงค่ะ
จำนนกันอยู่กับ การการเมืองสไตล์สไตล์นี้
อา
ซึ่งก็ยากลำบากที่จะได้สิ่งที่พึงประสงค์จะได้สิ่งที่สมจริง
คือเราเห็น